สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะนี่เป็นการพยากรณ์ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะประจำปาก หลังของเดือนเมษายนนะจ๊ะมาดูไพ่พลังงานของคุณค่ะไพ่พลังงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ซื้อไมค์ยกเครื่องมาใหม่ชัดนะ <laughs> ได้ยินเสียงชัดนะโอเค อ่ะมาดูค่ะชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมขอดูไพ่พลังงานของคุณค่ะความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุม สองไม้เท้านะคะ นี่ไพ่พลังงานของคุณเป็นไพ่สองไม้เท้า สองไม้เท้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาสื่อสารนะคะ เป็นการเกี่ยวกับ พูดคุยแป้งรู้สึกว่าคุณรู้สึกอยากจะสื่อสารไม่ว่าตอนนี้คุณอยู่ในสถานะหรือความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ ใครที่อยากจะคุยกับคุณใครก็ตามที่อยากจะเคลียร์กับคุณตอนนี้เหมือนคุณเปิดรับมาเลยมาเคลียร์อยากรู้เหมือนกันว่าจะเอายังไงนะคะพูดคุยกับเราได้ เป็นการพูดคุยแบบ เป็นเจรจาไปในทางที่แป้งรู้สึกถึงพลังงานของ โทนเย็น ทั้งที่คุณเป็นธาตุลมนะคะตัดสินใจอะไรอย่างเร่งด่วนแต่การคุยของคุณน่ะในบางคนบางท่านเหมือนแฝงไปด้วยที่ว่าฉันต้องการเหตุผลจากคุณถ้าเหตุผลไม่ดีไม่ไปต่อแต่ถ้าเหตุผลยังพอไปได้ก็คือไปต่อ นะคะ หรือในกรณีบางท่านบางคนถ้าใครเป็นคนโสดตอนนี้เหมือนกับว่าคุณเริ่มรู้สึกว่าการอยู่เป็นโสดมันก็ เริ่มเหงาเหมือนกันรู้สึกว่าอยากพูดคุยกับใครอยากลองคุยอยากเปลี่ยนแปลงทัศนคติอะไรบางอย่าง ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ของตัวเองดูบ้างนะคะ อ่ะทีนี้มาดูสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณค่ะ ชาวราศี กุมลัคนากุมค่ะขออภัย อ่ะชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ ชาวราศีกุมลัคนากุม โอเคค่ะ ที่ผ่านมาความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องน้อยใจกันตลอดน้อยใจเล็กๆน้อยๆน้อยใจกันในหลายๆเรื่องนะคะแต่พอน้อยใจกันปุ๊บพอเขากลับมาเคลียร์มาคุย อยู่ๆก็หายกันไปเลยไพ่เดอะซันก็คือหายโกรธหายโกรธนะคะ หายโกรธนะคะแล้วก็มีบางคนที่เขาคุณอาจจะคุยกับคนที่อยู่ไกลทางไกลชาวต่างชาติหรือเขาเป็นคนที่เหมือนผุบๆโผล่ๆเดี๋ยวไปนู่นไปนี่นะคะบางทีไปก็ลืมบอกไม่ได้บอกคุณมันเลยเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันน้อยใจ นะคะคุณรู้สึกว่าทำไมจะต้องทนอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ในบางท่านบางคนที่คบกับชาวต่างชาติคุณมีปัญหากัน ในเรื่องของการเดินทางพอคุยกันทะเลาะกันคุณรู้สึกว่าเขาไม่ให้ความร่วมมือทำไมเขารู้สึกเขาไม่อยากให้เราไปหาเขาแต่จริงๆไม่การสื่อสารมันผิดพลาดมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับคนคนนี้เป็นปัญหาและเป็นประเด็นกันนะคะ แล้วก็มีปัญหาแล้วนี่ไงมีเรื่องของการสงสัยด้วยว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่าเพราะว่ามีใครคนหนึ่งที่เข้ามาเป็นประเด็นคนคนนั้นเป็นคนในที่ทำงานของเขาคนที่อยู่ใกล้ตัวเขา นะคะที่เป็นประเด็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ตรงนี้ นะคะ ทำให้คุณรู้สึกสงสัยก็เลยทำให้เกิดเป็นปัญหาการน้อยอกน้อยใจกัน นะคะแต่ไพ่บอกว่าสุดท้ายปัญหาเหล่านั้นก็ถูกเคลียร์ไปได้ตลอดเลยอยู่ๆก็กลับมาคุยกันได้นะคะอยู่ๆก็กลับมาคุยกันได้ ได้พูดคุยกันได้แบบ ยังพูดคุยกันได้อยู่นะคะยังพูดคุยกันได้อยู่ยังมีการพูดมีการเคลียร์มีการคุยด้วยความรู้สึกจริงๆจากข้างในนะคะ อ่ะทีนี้ดูกันต่อว่าเขาคนนั้นคิดยังไงกับชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะความรู้สึกนึกคิดของเขา ความรู้สึกของเขาอะ The Lover บางท่านคุยกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ มันเหมือนเขาอ่ะไพ่หนึ่งถ้วย เขาเซนซิทีฟกับคุณมากนะหมายถึงว่าคุณทำให้เขารู้สึกเซนซิทีฟนะคะ ในความรู้สึกของเขาเขาชอบคุณไหมเขารักคุณหรือเปล่าใช่ เขารู้สึกดีกับคุณเขาชอบคุณเขามีความรักให้กับคุณนะคะ แต่บางทีเขาก็เบื่อหน่ายเหมือนกันในบางเรื่องทั้งรักทั้งชังนะคะเขารู้สึกว่าคุณเหมือนกับว่าซ้ำซากจำเจในบางเรื่องบางเรื่องพูดไปแล้วก็ต้องให้พูดซ้ำ นะคะนี่คือความรู้สึกของเขาแต่ถามว่ามันมีความรักอยู่ตรงนั้นไหมมันมีอยู่นะคะ The Lover นะคะ อีกนิดนึงบางคนบางท่านพูดไม่ได้ไม่พูดไม่ได้อันนี้ขออนุญาตเพราะว่ามันมีความรู้สึกขึ้นมา ชาวราศีกุมลัคนากุมบางท่านมันเป็นรักซ้อนถูกไหม แล้วตัวคุณเองก็เหมือนกับว่า ทุกๆครั้งที่คุณมีใครเข้ามาคุณจะมีความรู้สึกที่ไม่พอใจคนคนนี้ เหมือนกับลืมเขาไปเลยทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้เขาเองก็อาจจะเป็นอย่างนี้เช่นเดียวกันคือหมายถึงว่าเขาเวลาเขามีใครหรือเขาไปโฟกัสเรื่องอะไรอ่ะ เขาจะลืมคุณไปเลยจนทำให้คุณรู้สึกน้อยใจรู้สึกว่าอะไรอ่ะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง นะคะมันเหนื่อยจังเลยที่คุณต้องเป็นอย่างนี้ คุณลดความสำคัญของฉันลงไป นะคะ แต่ไพ่ก็บอกว่าเขารู้สึกไงคุณไพ่หนึ่งถ้วยจิตใต้สำนึกของเขาอ่ะมีคุณอยู่ตลอดนะมีความรู้สึกดีกับคุณตลอดเลยนะคะเนี่ยไพ่หนึ่งถ้วย แต่เขาแค่รู้สึกว่าตอนนี้เขาอยากจะไปโฟกัส เรื่องอื่น แล้วเขาอยากให้คุณอยู่ข้างๆ เขาด้วยอ่ะ มันจะเป็นความคิดที่รู้สึกว่ามันโหมันรักตัวเองจังเลยอ่ะ เวลาอยากมีเราก็กลับมาเวลาไม่อยากมีก็หายไป คือ มันมีความรักอยู่ตรงนี้ต้องบอกอย่างนี้มันมีความรักอยู่ตรงนี้มันมีความรู้สึกดีๆที่อยู่ตรงนี้ เขาอะ คิดเอาไว้เขาคิดจะทำไงกับคุณเขาคิดเอาไว้ว่าเขาก็จะพยายาม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความสัมพันธ์เรื่อยๆนะคะ ก็จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในเรื่องของความสัมพันธ์นี้อยู่เรื่อยๆ เขาก็ยังจะไม่หายไปไหน แต่เขาอาจจะมีการแสดงความเบื่อหน่ายอะไรออกมาบ้าง นะคะ ทีนี้มาดูแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมลัคนากุม โอ้ my god ว่าแล้วเชียว คืออย่างนี้ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่ง บางท่านคุยชาวราศีพิจิก บางท่านคุยชาวราศีกุมนะคะ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่งที่มีใครคนหนึ่งที่เป็นคนใกล้ตัวเขานั่นแหละ เพื่อนที่ทำงานหรือเพื่อนร่วมงานหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนใกล้ตัวของเขาบางอย่าง ที่จะเข้ามาเป็นประเด็นและทำให้พวกคุณทะเลาะกันมีปัญหากันจนถึงขั้นต้องเลิกลาในปักนี้นะคะ เปิดมาใบแรกก็เดทเลยอะนะคะ ตัวคุณเองแต่ว่าเขาจะแต่ว่าไพ่บอกว่า เขาเองจะเข้ามาคุยกับคุณนะ อธิบายทุกอย่าง แต่สุดท้ายเป็นตัวคุณเองที่จะจบตัดจบในความสัมพันธ์ตรงนี้ แล้วก็ไม่เอาอีกแล้ว ไพ่บอกว่าคุณเหมือนกับ ต้องการคำตอบอะไรบางอย่างจากเขา แต่เขาตอบไม่ตรงคำถาม มันเลยเป็นสิ่งที่ทำให้คุณไม่กลับไปหาเขาอีกแล้ว นะคะ กรณีนี้มันมีเกณฑ์ที่ว่าอย่างนี้ด้วย คนคนนี้อาจจะเป็นคนรักเก่าด้วย แต่เขาอาจจะมีคู่ของเขาอยู่แล้ว แล้วคุณก็กลับมาหากัน คุณทั้งสองคนมีใจต่อกัน คุณเองอาจจะมีคนคุยใหม่แล้วด้วยซ้ำนะคะ แต่คุณยังรักคนนี้อยู่อ่ะ คนเก่าคนนี้อยู่ นะคะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณกับคนเก่าก็ได้ หรือจะเป็นเกี่ยวกับคุณกับคนใหม่ที่คุณดิวอยู่ก็ได้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้หมดนะคะ ความสัมพันธ์นี้คุณจะอยู่ในโหมด10ดาบเลยนะคะ คุณจะอยู่ในโหมดที่เรียกว่า10ดาบเลย นะคะ คือเหนื่อย เหนื่อยมาก คนคนนี้จะนิ่งมากๆ เขาจะทำได้แต่เพียงส่องคุณในโซเชียลมีเดีย ถึงแม้จะมีการบล็อกกันอยู่ก็ไปส่องทั้งที่ยังบล็อกแหละ ว่าเมื่อไหร่จะปลดบล็อกนะคะ7ถ้วย โอเค แล้วหลังจากนั้นตัวคุณตัวเขาจะไปเจอสังคมเยอะแยะเลยค่ะ จะไม่ว่างที่จะคุยกันเลย คุณจะมีสังคมเข้ามามาก จะมีคนเข้ามาอีกนะคะ จะไปเจอเพื่อนฝูง เจอสังคม เจออะไรต่างๆนานา เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ส่วนตัวเขาก็เหมือนกันนะคะ เขาอยู่ในแบบเดียวกับคุณเลย ในสถานการณ์เดียวกับคุณเลยคือ อยู่ในสถานการณ์ที่ไปเจอสังคมไปเจอเพื่อนฝูงคือเหมือนต่างคนต่างปลอบใจไปหาที่ปลอบใจตัวเอง นะคะเขาก็เหมือนกันเขาก็เป็นอย่างนั้น นี่คือสถานการณ์ของเขาและของคุณที่จะเกิดขึ้นและถามว่าพอห่างกันไปแล้วจะได้กลับมาคุยกันหรือเปล่าดูซิ The Empress โอเคค่ะ ห่างกันไปแล้วจะได้กลับมาคุยกันไหมมีการกลับมาคุยกันแต่อาจจะเป็นการคุยแค่ประโยคสั้นๆแต่เป็นประโยคที่เป็นใจความที่ลึกสุดใจ เป็นประโยคเป็นใจความที่คุณรู้สึกว่ามัน คุณรู้คุณสองคนน่ะว่าประโยคนี้คือรักนะแต่มันทรมานมันไปต่อไม่ได้บางคนไม่เอาแล้ว มันเป็นรักซ้อนฉันเหนื่อย นะคะ อีกนิดนึงบางคนเขาอาจจะมาบอกคุณว่าเขาอาจจะต้องแต่งงานแล้ว แฟนเก่าคุณคนนั้นหรือคนรักเก่าคุณคนนั้น อาจจะบอกคุณว่า เขากำลังจะแต่งงานแล้วแม่เขากำลังจะจัดการเรื่องนี้ให้หรืออาจจะไม่ถึงขั้นแต่งมีการมั่นหมายเป็นการประโยคสั้นๆแล้วมีการพูดคุยกันเป็นประโยคสั้นๆนะคะ คือพลังงานน่ะมันชัดเจนมากว่าชาวกุมไม่ได้มีแค่คนเดียวหรอกจริงๆคุณมีตัวเลือกอีกแต่เหมือนกับประเด็นที่อ่านมาเป็นประเด็นของคนที่ คุณรัก ส่วนคนที่คุณรู้สึกแค่ชอบเขายังอยู่นะ ไม่ไปไหนแต่คนที่คุณรักมีเกณฑ์ที่จะห่างกันอย่างที่แป้งเล่าให้ฟัง นะคะ นะคะมันมีเรื่องราวเกี่ยวกับคุณแม่ของเขาเข้ามาเกี่ยวพันด้วยอาจจะมีการเห็นดีเห็นงามอีกฝ่ายหนึ่งว่า จะให้ลูกชายหรือลูกสาวของเขาไปคบกับอีกคนนึงดีกว่าความสัมพันธ์นี้เลยกลายเป็นรักซ้อน แบบเต็มขั้นเลยนะคะ โอเคก็ประมาณนี้ทีนี้มาดูคนโสดกันบ้างชาวราศีกุมลัคนากุม คนโสดชาวราศีกุมลัคนากุมค่ะ Strength คือเลิกแล้วกลายเป็นคนโสดถูกไหมอันนี้เดี๋ยวบางคนบางท่านถูกไหม <laughs> พอ Strength บางท่านคุยชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ Strength หมายถึงเรื่องราวเก่าจะกลับมาคนรักเก่าจะกลับมาแต่ไพ่ Strength แป้งบอกหลายครั้งแล้วว่าการกลับมาครั้งนี้ไม่ง่ายถ้าเป็น Strength ถ้าอย่าลืมว่าผู้หญิงคนนี้กำลังปราบราชสีห์อยู่ มันไม่ง่ายเลยนะคะมีเกณฑ์เกี่ยวกับคนรักเก่าที่จะกลับมาบางคนคุณอาจจะคุยกับชาวต่างชาติด้วยคนรักเก่าคนคนนั้นเป็นคนจีนเนาะ เอาเป็นว่าต่างชาติแล้วกัน กลับมาคุยมีการกลับมาคุยนะคะแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเดินทางมาประเทศไทยด้วยในช่วงประมาณปลายปีอันนี้ในบางคนบางท่านครึ่งปีหลังเนี้ยนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกันอีกนะคะ เอาเป็นว่าคนรักเก่ากลับมา คนใหม่ๆกลับมาหรือไม่ไม่เชิงคนใหม่เป็นคนที่เคยคุยเคยรู้จักเคยเห็นหน้าเห็นตากันในวงสังคมเนี่ยค่ะ ในเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยแหละค่ะนะคะ จะกลับมาคุยกัน ทีนี้มาดูสถานะไม่ชัดเจนไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ3เหรียญ สถานะไม่ชัดเจน3เหรียญ ความรักของคุณเป็นเหมือนดนตรีเหมือนเพลงเลยอะ ทุกขณะของความสัมพันธ์ของคุณอะ มันมีเพลงหลายเพลงที่เข้ามาเกี่ยวข้องอะอันนี้แป้งเล่าให้ฟังแบบให้เห็นภาพเลยนะ สถานการณ์ของความสัมพันธ์ของคุณไพ่อยากจะบอกว่า ฉะนั้นความสัมพันธ์ของคุณมันเป็นเหมือนเพลงที่เข้ามาคุณก็จะจงดำเนินความสัมพันธ์นี้ไปเป็นให้เหมือนบทเพลงต่างๆเหล่านั้นสินะคะแต่ไม่ใช่เพลงออกแนวแบบเพลง ใจร้ายอะไรอย่างเงี้ยถือว่าเป็นเพลงที่แบบให้กำลังใจชีวิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือไพ่บอกว่าให้คุณจงใช้จินตนาการกับความสัมพันธ์ตรงนี้เพราะว่าถ้าคุณใช้ความเป็นจริง มากเกินไปมันจะทำให้คุณรู้สึกกดดันในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณจะเหนื่อยเอง คุณจะเหนื่อยเองเพราะคนคนนี้มีเพราะความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่จะมีคู่แข่งนะเข้ามาอยู่เรื่อยๆแล้วทำให้คุณต้องเหนื่อย ฉะนั้นคุณต้องไปเรื่อยๆคือปล่อยจอย enjoy ไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าไปจริงจังและใช้ตรรกะกับคนคนนี้มากเกินไปเขาจะหนีดูแล้วคุณน่าจะอย่างที่บอกมันเปิดมาด้วยเหมือนกับคุณคบกับใครคนหนึ่งที่เหมือน สถานคุณอยู่ในสถานการณ์ของการที่ มันมีการเล่าเรื่องด้วยเพลงเล่าเรื่องด้วยการร้องเพลง เพลงนั้นมันเข้าสถานการณ์ฉันมากอะไรเงี้ยคนนี้ติดหรือเปล่าหรือคุณคบกับศิลปินเหรอ คนที่เป็นศิลปินหรือว่า คนที่อยู่ในภาวะที่เหมือนเขาใช้ชีวิตไปตามศิลปะ นะคะ ไม่เกี่ยวกับชีวิตส่วนตัวนะบางคนชีวิตส่วนตัวของเขาเขาอาจจะทำธุรกิจเลย แบบมั่นคงเป็นแบบชัดเจนเลยแต่ว่าในเรื่องความรักของเขาดูเป็นเด็ก innocent ใช้ศิลปะในการดำเนินชีวิตความรักตรงนั้น เขาคิดยังไงอะคุณ เขารู้สึกว่าคุณเป็นเหมือนโน้ตตัวหนึ่งเลยอะ โน้ตเพลงตัวหนึ่งอะนะคะที่เข้ามาเติมเต็ม ตัวคีย์เป็นคีย์หลักของเขา นะคะซึ่งตอนนี้เขาคิดแบบนั้น เขาให้ใจคุณกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ เขาให้ใจคุณ ยังไม่ถึงครึ่งเท่าไหร่นะ แต่ว่า อุ๊ยอ่านแล้วดีฟจังเลยคนเน็ตดีฟจังเลยความรู้สึกเขาดีฟมากเขาดิ่งมาก บางคนคุณคบกับคนเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่า หรือมีความรู้สึกเคยเสียใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มาก่อน นะคะ โอ้นะคะเอาเป็นว่าให้คุณมองเรื่องนี้เป็นเหมือน ศิลปะไปก่อนตอนนี้ ถ้าคุณคบกับคนที่เป็นโรคซึมเศร้านะโอ้โหคุณอย่าไปดิ่งตามเขานะคะ คุณต้องเข้มแข็งไปเรื่อยๆหรือคนที่มีอดีตอ่ะคุณจะต้องเป็นคนที่ เขาเป็นคนมีอดีตใช่ไหมจมแต่เรื่องกับอดีตแต่คุณต้องเป็นคนที่ มองแต่อนาคตมองแต่อนาคตไม่งั้นคุณจะไม่ไปไม่รอดกับคนคนนี้ ทุกอย่างเป็นการอ่านสลับกันได้นะ คุณอาจจะเป็นคนมองอดีตแล้วเขาเป็นคนมองอนาคตก็ได้มันเลยมีเรื่องที่ยังคอนทราสต์กันอยู่นะคะ ทีนี้มาดูคนมีคู่ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ บางท่านอาจจะคุยชาวราศีธนูลัคนาธนู ในช่วงนี้มีปัญหาจะมีปัญหามีปากเสียงกันในเรื่องของ อารมณ์ นิดนึงนะคะในช่วงนี้แล้วก็ หงุดหงิดแต่เหมือนกับเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงแต่ก็ยังพยายามจะ balance ความสัมพันธ์ได้ต่างฝ่ายต่างจะแบบถ้าคุณหงุดหงิดเขาจะเย็นถ้า เขาหงุดหงิดคุณจะเย็นสลับกันไปมาอย่างนี้นะคะมีปัญหาเรื่องลูกด้วยนะคะช่วงหนึ่งนะในช่วงนี้นะคะใครที่คนรักของคุณกำลังตั้งครรภ์อยู่ในช่วงนี้นะคะก็ อารมณ์ของเขาจะดิ่งมากหรือถ้าทางวิทยาศาสตร์คือฮอร์โมนเขาจะดิ่งไหม นะคะ มันประมาณนั้นหรือเปล่านะ อาจจะเป็นลูกก็ได้ที่ภาวะอารมณ์ไม่คงที่ไม่นิ่ง ถ้าใครอาจจะมีปัญหากับเรื่องนี้นะคะแล้วก็บางคนอาจจะมีลูกที่อาจจะลูกอาจจะ มีภาวะที่อาจจะน้องอาจจะมีอารมณ์รุนแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเหตุที่ทำให้คุณทะเลาะกันเหมือนกันอันนี้ในบางคนบางท่านแต่คนที่เป็นแฟนกันอย่างที่บอกคุณยังจะไปกันได้ในเรื่องของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ อ่ะคุณต้องแยกนะบางที ถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่รักอยู่แล้วอะ แป้งบอกเทคนิคในการฟังอะ บางทีมันจะบอกทุกคนไม่ได้ถูกไหมในการอ่านไพ่นะคะคือถ้าคุณเป็นคนที่มีคู่ของคุณอยู่แล้วให้คุณอยากรู้เรื่องคุณเกี่ยวกับแฟนคุณที่มีคนที่อยู่ปัจจุบันก็ให้ดูคนมีคู่ถูกไหม แต่ในเรื่องของอีกสถานะอีกคนหนึ่งของคุณอะจริงๆคุณต้องฟังในตอนที่แป้งอ่านพวกนี้เอาไว้ นะคะ มันจะมีบางประโยคที่อาจจะใช่ของคุณ เพราะอย่างที่บอกมันมีหลากหลายความสัมพันธ์แป้งไม่อยากจะพยายามเจาะทุกความสัมพันธ์คนโสดคนคุยรักสามเศร้า เขาว่า หรือว่ารักซ้อน คือ การเป็นนักพยากรณ์ทุกคนจะรู้ว่า เราจะต้องมีจรรยาบรรณหรือมีอะไรเป็นของมีจุดมุ่งหมายเป็นของตัวเอง แป้งพยายามอ่านโดยรวมแต่แป้งอ่านให้หมดรักซ้อนก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่จะไม่แยกไปเลยว่ามีสถานะรักซ้อนที่แป้งจะอ่านให้ฟังแบบ ชัดๆเพราะมันจะเป็นการไปสนับสนุนจนเกินไปต้องเข้าใจด้วยนะคะแต่ถามว่าจะทำคลิปแยกเป็น pick a deck ให้หรือเปล่ากับความสัมพันธ์ที่มันดูไม่ชัดเจนหรือว่าอยู่ในสถานะที่ความสัมพันธ์ที่บอกใครไม่ได้เดี๋ยวจะทำคลิปแยกให้อันนั้นน่ะพอจะมีทำได้แต่ให้บอกทุกปักขนาดนี้ก็คือ ต้องฟังในนี้เอาคุณจะรู้ของคุณเองนะคะโอเค อ่ะทีนี้มาดูกันเรื่องการเงินของชาวราศีกุมลัคนากุม การงานก่อนค่ะการงานของชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ10ถ้วยนะคะ8ดาบและ2เหรียญ โอเคค่ะ ใครที่ทำงานในกงสีอ่ะหมายถึงว่า ทำงานเกี่ยวกับคนในครอบครัว คุณจะมีปัญหา รู้สึกว่ามันมีเกณฑ์ระหองระแหงกับธุรกิจกับคนที่บ้านนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกในเรื่องของสัญญาต้องระวังให้ดี สัญญาเรื่องงานต่างๆดีลต่างๆต้องดูให้ดีแต่ทีนี้มาดูเรื่องของธุรกิจคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจทั่วๆไปเอาเป็นว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในเรื่องของสัญญามีปัญหาทะเลาะมีปัญหาระหองระแหงกับคู่ค้าคู่สัญญาหรือ dealer ของคุณนะคะแล้วก็ใครที่หางานอยู่มีเกณฑ์จะได้งานหรือเปล่า ต้องบอกว่ามันมีเกณฑ์ได้งาน มีเกณฑ์ได้งานอาจจะเป็นคนที่ คุณไม่ได้สนิทอ่ะเขาติดต่องานให้กับคุณแต่อาจจะเป็นงานที่ เหมือนเขาหาคนมาช่วยอ่ะแต่เงินไม่ได้มากเท่าที่คุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะไม่ได้เงินมากอะไรขนาดนั้น อ่ะทีนี้ดูกันต่อนะคะ สำหรับใครที่ทำโปรเจกต์ทำเรื่องงานอะไรอยู่ตอนนี้มีปัญหาในทีมนะคะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาในทีมมีคนเข้ามีคนออกจะต้องรองรับ คุณจะต้องวางโปรเซสงานให้ดีนะคะมีเกณฑ์มีปัญหาในทีมนะ ลามไปถึงมีปัญหากับผู้ใหญ่ในทีมด้วยก็ต้องระวังนะคะ หรือมีปัญหากับผู้ใหญ่ ในองค์กรนั้นด้วย แต่ไพ่บอกว่าถึงมีปัญหาคุณก็จะเคลียร์ได้แล้วคุณเองจะเป็นฝ่ายที่ ไปเคลียร์ด้วยซ้ำนะคะแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะ อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อที่การเงินของชาวราศีกุมลัคนากุม ต้องบอกอย่างนี้ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลาน ลูกบุตรหลานบริวาร ใครรอเงินเกี่ยวกับเรื่องธนาคารกู้เงินอยู่ได้ค่ะ มีเกณฑ์เสียเงินเกี่ยวกับของไร้สาระด้วย นะคะ โดนหลอกเรื่องเงินด้วย ต้องระวังเดวิลมาอย่างนี้ หรือใครช่วงนี้อาจจะแบบว่า แต่จริงๆว่ากันไม่ได้หรอกบางคนสายมูหนักๆในช่วงนี้ก็ดีค่ะ ถ้าไปไหว้พระเนาะ มีการไปไหว้พระนะคะ ไปขอพร ก็จะไปในทิศทางที่ดีมากๆในช่วงนี้ นะคะ แล้วก็แต่มันจะมีแอบแฝงนิดนึง คุณต้องระวังไง บางคนถ้าสายมูช่วงนี้ แล้วก็แบบ เอ้ย เห็นอะไรไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับงานกะ เรื่องเกี่ยวกับ พี่ตรงนั้นดีไปแก้บนตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังมีเกณฑ์ที่โดนหลอก ในบางท่านบางคนนะคะ แล้วก็ใครที่ทำเกี่ยวกับ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เงินแบบฟลุกๆ เกี่ยวกับเงิน เงินเสี่ยงๆ หุ้นไหมนะคะ อะไรอย่างนี้ด้วย หวย นะคะ มีเกณฑ์ มีโชคอยู่เหมือนกัน แต่แป้งเห็นเดวิลอย่างเงี้ย โชคของคุณอาจจะเป็นโชคที่ทุกขลาภเหมือนกันนะ แบบ ต้องระวังด้วย ฉะนั้นถ้าได้เงินมาแล้วก็ต้องแบ่งไปทำบุญ นะคะ อ่ะ โอเค อ่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ ก็ <laughs> อ้วนไหมหายไปไปไหนมาคะหมอ อ้วนนั่นเองค่ะ นี่ก็ลดลงมาได้1กึ่งหนึ่ง นะคะ แต่ก็พยายามจะลดอีก เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะ คอมเมนต์ให้หมอสู้ๆในการลดน้ำหนัก โอเคทุกคน โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ